สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ ตอนนี้เอาควายลงกินน้ำนะครับ พี่น้องก็สิเอาเข้าคอกนะครับ เอามามาแต่เลี้ยงนะครับก็เอามันต้องผ่านเลยนะครับ ต้องผ่านห้วยนะครับ เบิ่งครับเบิ่งเพิ่นมุดน้ำ ได้เวลานะครับหกโมงแลงแล้วนะครับ ก็ต้องเอามาลงลงนอนน้ำนอนน้ำแล้วก็เตรียมเข้าคอกนะครับมืดแล้วเนาะนะครับ กับประมาณจั่งซี้ซุมื้อนะครับ แต่ว่าถ้ามื้อใดผมเลี้ยงเนาะก็สิส่ำนี้ผมก็สิเอาข้ามนะครับ แต่ว่าถ้ามื้อใดอ้ายผมเลี้ยงนี่ก็สิประมาณห้าโมงนี่ครึ่งนี่ก็สิเอามาแล้วนะครับ เพิ่นสิเอากลับคอกแล้วเนาะนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่ครับคือเพิ่นนอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นเย็นแล้ว เพิ่นจะขึ้นเองเพิ่นนะครับพู้นล่ะครับ <laughs> ปานช้างพี่น้อง ปานช้างเนาะอิ่มหลายนะครับ นะครับ ได้เวลานะครับ ไปคืนอีละ เข้าคอกเลยไป เตรียมตัวย่างอีละย่างไปไปพู้นน่ะพู้นน่ะ <laughs> วิว <laughs> พู้นล่ะครับเพิ่นลอย <laughs> ไปอีหล่าไปขึ้นแม่ไปแล้วไป